เออ ถ้าพูดถึงเยาวราชเหรอคะ
อาหารจีนแล้วกันครับ
นึกถึงคนจีนค่ะ
ซาลาเปา
ขนมปังเยาวราช
ฟอนต์ภาษาจีนค่ะ
เกาลัดร้อนๆครับ
อาหารจีนค่ะ ติ่มซำก็กระเพาะปลาชอบกินมาก ไปกลางคืนกลางวันค่ะ
ไปกลางคืนครับ
ไปกลางคืนครับผม
แล้วลื้อล่ะ ไปเยาวราชตองไหน
ถ้าพูดถึงเยาวราชหลายคนอาจจะนึกถึงอาหาร ห้างทอง เทศกาล หรือว่าคนจีน แต่สิ่งที่โดดเด่นและเป็นที่พูดถึงมากที่สุด คงหนีไม่พ้นเรื่องของอาหาร เพราะภาพจำของพวกเราที่มีต่อเยาวราช คือถนนสองฝั่งที่มีแต่ร้านค้า และร้านอาหารต่างๆมากมาย มีพ่อค้าแม่ค้า มีนักท่องเที่ยวที่แห่กันเข้ามาหาของอร่อย ที่หาไม่ได้จากที่ไหน ถ้าไม่ใช่ที่นี่ เยาวราช แน่นอนว่าช่วงเวลาที่คนไปเยาวราชมากที่สุด คงหนีไม่พ้นตอนกลางคืน เพราะมีร้านอาหารมากมาย และบรรยากาศที่ดี แต่วันนี้เราอยากนำเสนอให้ทุกคนได้เห็นว่าเยาวราชในตอนกลางวันก็มีดีเหมือนกัน
ประมาณเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนละ ประมาณเดี๋ยวนี้มันพอถึงเวลาแล้วนี่ละ
แล้วส่วนใหญ่คนที่มาซื้ออะค่ะเป็นแบบต่างชาติไหมคะแบบฝรั่งอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นแบบคนในชุมชนหรือว่าเป็นคนจีน
คนในนี้คนในนี้ก็กิน
อ๋อก็คือแบบคนที่แบบรู้จักอะไร
ถ้าคน ถ้าคนต่างชาตินี่จะน้อย
อืมเพราะว่าเขาไม่ค่อยรู้จักน้ำเต้าหู้เลย
เออ เออไม่เขารู้จักแต่เขาจะไม่ค่อยกินมันจะไม่เหมือนแบบ
อ๋อ อืม เหมือนเราเรา
แบบของเรานะ มากอย่างเด็กรุ่นใหม่บางคนเขาก็กินไม่เป็นเขา
นี่คือร้านขนมครกหน้ากะทิ ซึ่งตอนแรกเราไม่ได้เลือกไว้ด้วยซ้ำ แต่พอลองชิมไปแล้ว ก็พบว่า อืม อร่อย
อุ้ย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  อุ้ยร้อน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 
นี่คือพี่ไกด์ที่เราบังเอิญเจอที่ร้านขนมจีบแปะเซียะ ซึ่งพี่เขาได้พูดไว้ว่า
ทำไมเราไม่จ้าง labor ที่เป็นคนไทยล่ะ อย่ามองว่ามันด้อยโอกาส แต่มันคือโอกาส เราต้องเอาคนไทยไว้ก่อนสิ ดูเยาวราชตอนนี้สิ เละเลยนะ ธุรกิจคนจีนเต็มไปหมด คนจีนเปิดเองขายเอง ทุกวันนี้เราก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าเราซึมซับจีนไปเท่าไหร่แล้ว เราแทบจะไม่เหลือความเป็นไทยเลย
ร้านปังเยาวราช เป็นอีกหนึ่งร้านที่อยู่ในตรอกเล็กๆ แต่คุณภาพของวัตถุดิบและรสชาตินั้น คุ้มค่าเกินราคา
การที่จะพัฒนาเยาวราชให้มีความยั่งยืนนั้น ไม่ใช่แค่เพียงพัฒนาสถานที่ ความสะดวกในการเดินทาง หรือรอคอยการปรับตัวไปตามกระแสสังคม แต่พื้นที่ชุมชนแห่งนี้จะยั่งยืนได้ คือการทำให้ตรอกเล็กๆ แสดงเสน่ห์ของความดั้งเดิมออกมา